ฮะ ทองคือว่าเป็นกิโลเอาไปขายแม่ <laughs> เขามีเขามีอยู่แล้ว อืม ไม่ได้บอก อ่า เพชรล้อมกรอบ มาซื้อชื่อของพี่หน่อยเจ็ดไร่ อ๋อ พูดแดงเลยนะใช่ไหม พี่นฤมลนะคะ อ่า ก็เคยมีเหตุการณ์นี่นะ อ่า ถ้าจะเราจะพูดจริงๆเนาะ เคยมีเหตุการณ์ อ่า ที่สามเหลี่ยมทองคำที่สองงานอ่ะ อืม เกิดตอนนั้นอ่ะ เหตุเกิดตอนนั้นมีแต่คนมาเรียกร้องคืนผืนป่าให้แผ่นดินนะ พี่น้องนะ เออ และเป็นอะไรที่ใหญ่โตมาก คือประชาชนนี่เขาต้องการพื้นที่สองงานนี่นะให้คืนให้กับพื้น คืนให้กับประเทศ คืนให้กับรัฐมากมากเลยตอนนั้นน่ะ เออ ซุ่มข่อยนี้ที่อยู่ในจุดนี้นะ เออ บอกนิทานเนาะ พวก พวกเราที่อยู่ในจุดนี้ ยังรู้สึกว่าอีหยังมึงสิคืนไปให้ไผกระดัดกระโดก คือเรียกร้องแท้ เรียกร้องแท้ เออ เรียกร้องอะไร เรียกร้องจะคืนผืนป่าสองงานนี่นะ ให้กับทางรัฐทางหลวงนะ อืม นะ ทีนี้ พอเกิดเหตุการณ์ สิบไร่หรือห้าไร่หรือเจ็ดไร่ เออ ทำไม <laughs> เงียบกิ๊บ <laughs> อันพวกที่รักบ้าน ที่รักประเทศที่รักไอ้เนี่ยทำไมเงียบอ่ะ ก่อนหน้านี้หลายคนมีคนรักประเทศชาติ มีคนรัก เอ่อ ใน ในทรัพยากรประเทศชาติ คือเยอะมากนะ ในที่สองงานนะ อืม ณ ตอนนี้นะ มีการ มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บุกรุกป่าเป็นห้าไร่ สิบไร่อ่ะ ทำไมไม่มีใครออกมาเรียกร้องตรงนี้อ่ะ มีแต่บอกว่าเป็นการสวมสิทธิ์ อืม ที่สองล้านตารางวา <laughs> คืนให้ละ เฮ็ดหยังบัดนี้นี่ เออ เฮ็ดหยังล่ะ เออ <laughs> เฮ็ดหยัง ปล่อยให้หมาขี้ใส่ซื่อๆ อืม ให้พี่บ่าได้มานอน <laughs> พี่บ่ายางผ่านทาง <laughs> เออ จะเอาสองงานมาสร้าง เอ่อ สำนักงานป่าไม้จ้า ว่าซั่นเด้ เออ มาสร้างแท้แหม เออ นะ ทางพุ่นก็บ่แม่น ฝั่งทางนู้นที่ติด เขาเรียกอะไรนะ ที่ติดที่สองงาน ฝั่งทางนู้นที่เป็นที่นา เป็นสคหนึ่งนะจ๊ะ อืม แล้วเป็นป่าอ้อมย่อม แค่สามเหลี่ยมตรงนั้นนะคะ เป็นป่า ป่าสงวนแค่ตรงนั้นนะคะ <laughs> ฝั่งทางนี้ก็สคหนึ่งค่ะ <laughs> คือสคหนึ่งล้อมรอบป่า เป็นไปได้ไหมคะ เออ คือสคหนึ่งล้อมรอบป่าสามเหลี่ยมทองคำนะคะ เป็นไปได้ปะคะ ป่ามันเกิดขึ้นมา เออ แค่สามเหลี่ยมสองงานนะคะ อืม <laughs> ข่อยก็งงหลาย เรียกร้องกันจังเลย เรียกร้อง เรียกร้องอยากคืนผืนป่าให้กับประเทศนั่นน่ะ อืม ค่ะ เรื่องแบบนี้ล่ะทำไมไม่ไปเรียกร้องคะ เออ เรื่องแบบนี้ <laughs> ทำไมไม่เรียกร้องล่ะ เออ นะ โอ้ยอย่าบอกได้ตรงนี้นะ ที่สองที่สองงานตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็เป็นสคหนึ่งนะคะ ข้างทางนั้นก็เป็นสคหนึ่งนะคะเออมีหอดเลขที่ผุนข่อยไล่มาหมดแล้ว ฟังตรงข้ามก็สคหนึ่งค่ะ อืม ของข่อยก็เป็นสคหนึ่งคันสมมุติว่าเขาสิเอาตรงนั้นเป็นป่านะ คือเป็นป่าสงวนที่ล้อมรอบด้วยสคหนึ่ง <laughs> ก็งง <laughs> กูก็งง <laughs> นะ อืม ขอฉันเถอะลูกว้าสิเอาแต่อันเหตุผลนี่มาขอก็บ่ได้เนาะอืม นะ มาทำอะไรได้ อืม ตุ๊กตาฉันหาย ตุ๊กตา โอ้ค่ะ อืม จะให้ทำอะไรอะไรก็ได้ นี่ค่ะ เออ สามเหลี่ยมคือเป็นป่าสงวนเงืดเงืด <laughs> เงืดเงืดอีหลี เออ อย่าเว้า เออ เบิ่งหนีเบิดแล้ว เหลืออยู่ อย่าเว้าตน เบิ่งหนีเบิดแล้ว เหลืออยู่สองสามร้อย คุณชาญชัยเนาะ เออ ตอนนี้บ่อืม ตอนนี้คนนี้ เออสคหนึ่งผิดงงใช่มาเออมันหนูนะเข้าใจดีแล้วนะคะ พี่พี่เบนสคหนึ่งมันมีอยู่จริง มันมีจริง แต่ว่าเพียงแค่คนที่รับผิดชอบในเรื่องของ อ่า คนดูแลคดีตรงเนี้ยบอเป็นเอ็น เออ <laughs> ซึ่งจะไปเอาผิดในเรื่องของเจ้าที่เขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ต่อสู้ตามข้อตามเอ่อหลักฐานที่เขามี เออเฮาเฮาให้หลักฐานเขาซ้ำนั้นเขาก็สู้บ่ได้แล้วเนาะแม่นบ่เออนั่นเออนั่นก็คือเป็นในเรื่องของ อ่า นั่นล่ะ มันอาจจะเป็นความผิดพลาดหรือความจงใจหรืออีหยังก็สร้างกันแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่หัวปอดมันดอก <laughs> เดี๋ยวไปสู้กันอีก อีกทีหนึ่งอืม ค่ะ <coughs> สามเหลี่ยม อ่า สามเหลี่ยมทองงานละ <laughs> ล้าน สิบล้าน สองงาน <laughs> อ่างงอยู่แต่ว่าใช่อะเขามันต่างกันบอพอลีอืมอ่าล้มมวยบอมันไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ต้องขึ้นอยู่กับการอ่าไต่สวนอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะมีการขึ้นศาลอีกทีหนึ่งอยู่นะในเรื่องนี้ค่ะคอยนี่ละ <laughs> สิเอาขึ้นศาล <laughs> นิทานเด้อเออนิทานเด้อสิไปถามคือกัน อืม มันเป็นจังไดเหตุการณ์มันเป็นจังไดอืม นะเออ ค่ะ ก็ ในส่วนของ ที่สองงาน ที่สองงานที่มีใครมาเรียกร้องให้คืนผืนป่าให้กับประเทศ แต่ที่ตรงนี้ทำไมถึงไม่มีใครไม่ไม่มีเห็นคนที่เคยเรียกร้องอ่ะคืนผืนป่าทำไมไม่ออกมาพูดอะไรเลย ใช่ไหมเป็นอย่างคือบอกออกมาบอกเลย มันต่างกันนะคะ ของเรามาปลูกพืชทางการเกษตรค่ะ เราไม่ได้สร้างอันงูเขียวนะคะว่าสันดิ เออ แต่ การเข้าทำประโยชน์โดยไม่รับอนุญาตนั่นคือการบุกรุกไหมเหมือนกันไหม สิไปเฮ็ดอีหยังกะสร้างค่ะถ้าไม่ได้รับอนุญาตเขาเรียกว่าบุกรุกหมดเลยหมดเหมือนกันค่ะ ใช่ไหม อ่า การกระทำผิดในข้อหาบุกรุกในข้อหาเข้าทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกันไหมคะ คือกันค่ะคุณสิไปปลูก ทำการเกษตร คอยไม่ได้ไป คอยไปไปสร้างงูเขียวกะสร้างค่ะคุณเข้าไปบุกรุกค่ะ <laughs> ใช่ไหมเอออันนั้นก็คือบุกรุกข้อหาเดียวกันค่ะเออนะแมนบอเงียบกิ๊บเนาะแมนเงียบกิ๊บอืมค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ บ่เห็นโผล่หัว กับเสนอออกมาเว้าเนาะเออแม่นบ่โผล่หัวออกมาเว้าเลยเออ <laughs> มัน คุณณเวลาอย่างมัน มันไม่มันมือ ไม่ค่ะคุณประมูลรอดูหนูว่าไม่ไม่รอดค่ะไม่รอดจริงๆอันนี้คือไม่รอดนะคะแปลงที่หนึ่งยิ่งแน่น นะมาแปลงสองนี้นะคะแปลงที่สอง ยังไงยังไงก็ต้องมี การยึดพื้นที่ตรวจยึดพื้นที่อยู่แล้ว นะคะจากสาเหตุอะไรการตรวจยึด แปลงนี้น่าจะมีการปักป้ายการตรวจยึดพื้นที่สาเหตุมาจากอะไรสาเหตุมาเนื่องจากการไม่ได้เข้าทำประโยชน์อย่างต่อเนื่อง นั่นคือการอะไรนั่นคือการที่คุณการที่ทางรัฐอนุโลมให้คุณทำกินแล้วคุณไม่ยอมเข้าไปทำขาด การเข้าทำประโยชน์แบบต่อเนื่องมาหลายๆปีแล้ว คุณจะอยู่ดีๆอีก คือเขาเรียกอะไรนะขาดการเข้าไปทำประโยชน์แล้ว พออีกมาอีกมาอีกพักหนึ่งอืม คุณจะกลับเข้ามาทำมันไม่ใช่มันไม่ได้ถ้าขาดการทำประโยชน์แสดงว่าคุณสละสิทธิ์ในตรงส่วนที่เจ้าที่เขาอนุญาตอนุโลม ค่ะ อืมหมายถึงถ้าขาดสิทธิ์ตรงนั้นแล้ว ที่ตรงนั้นก็จะต้องคืนเป็นของรัฐ ทำไมโครงการนู่นนี่นั่นมาหรือว่าถ้าเข้าโครงการอนุโลมให้ทำกินคุณไม่ไปรังวัดคุณไม่ไปดำเนินการเอ่อ ตามที่เจ้าที่เขาลงมาแต่ละปีแต่ละปีอ่ะ คุณได้เข้าไปรังวัดไหมพื้นที่ตรงนี้เป็นของนายนี่ เป็นของนางคนนี้มอบให้ลูกคนนี้คนนี้ทำต่อไหมคนนี้จะ ทำอะไรไหมอืม อ้างว่ามีการมีน้ำท่วม เออมีน้ำแล้วแปลงอื่นๆทำไมเขาทำอ่ะ ถ้าคุณอ้างบอกว่าน้ำท่วมทุกปีทุกปีทำอะไรก็ไม่ได้แปลงข้างๆแปลงข้างเคียง ถัดๆกันมาทำไมมีการทำประโยชน์ได้มาอย่างมาอย่างต่อเนื่องมาได้ ใช่ไหม อืม